ทุกคนจ๋าเข้ามาแล้วขอยอดแชร์สองแชร์ ขอยอดแชร์สองแชร์คืนนี้แบ่งปันแนวทางรัฐบาล นะทุกคนครับคืนนี้แบ่งปันแนวทางรัฐบาลคืนนี้ขอยอดแชร์สองแชร์ ขอยอดแชร์สองแชร์คืนนี้แบ่งปันแนวทางรัฐบาลครับ งวดของวันที่หนึ่งเมษาหาเงินเที่ยวสงกรานต์กัน แต่อย่าเที่ยวเลยสงกรานต์นะฮะ เออมันไม่ค่อยสนุกแล้วแล้วก็มันน่าจะไม่ค่อยปลอดภัยในช่วงนี้เนาะ เอาเป็นว่าหาเงินนะผมไป อยู่กับครอบครัวดีกว่าสังสรรค์ปาร์ตี้อยู่กับครอบครัวดีกว่าเนาะสงกรานต์นี้ นะฮะ เออสงกรานต์นี้เราคงไม่ได้เล่นกันเนาะ แต่ถ้าใครจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมในช่วง แบบนี้ <coughs> อ่ะก็แชร์วนไปครับหนึ่งไลค์สองแชร์วนไปเร็วทุกคนจ๋าฝากกดแชร์ก่อนแบ่งปันแนวทางรัฐบาลงวดนี้ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้แคปกันไปควบคู่กันไปสำหรับใครที่ยัง ไม่เห็นในส่วนของเลขประทัดอะไรต่างๆด้วยเนาะเดี๋ยวให้ ควบคู่กันไปเลยเลขประทัดแล้วก็เลขสูตรนะครับ เลขประทัดเลขสูตรแต่ว่างวดนี้เฮียพีย้ำไปแล้วนะครับว่างวดนี้เฮียพีเน้นที่เลขประทัดนะ เฮียเน้นครับผมไปที่เลขประทัดนะครับผมเน้นไปที่เลขประทัด งวดนี้เฮียรู้สึกว่าเฮียชอบเลขประทัดแล้วก็จริงๆสูตรอ่ะมันก็จะได้แทบจะได้เลขเดียวกับเลขประทัดนะแต่ว่า เห็นว่ามันเป็นเลขเดียวกันนะครับเฮียก็เลยไม่จับ แต่จริงๆจะบอกว่าเลขสูตรตรงกับเลขประทัดนะ แต่เฮียฉีกใหม่พอมันตรงกันปั๊บเฮียก็ฉีกใหม่เลยนะครับฉีกใหม่เลย วันนี้เน้นที่เลขประทัดเลยนะครับเฮียรู้สึกเฮียชอบเลขประทัดมากเลยงวดนี้ เน้นที่เลขประทัดเลยนะทุกคนครับ ชอบเลขประทัด แชร์น่าจะถึงสี่ร้อยละเนาะ เริ่มมาคุยกันนะครับผมอ่ะดูเลข สูตรกันก่อนครับผมมาดูครับ อ่ะทุกคนครับ งวดนี้เน้นๆเด็ดๆสำหรับเลขสูตรนะครับของเฮียพีเลือกมาให้แบบนี้ครับสำหรับเลขสูตรนะฮะรัฐบาลไทยงวดของวันที่หนึ่ง เมษายนหกห้าชุดคัดเน้นนะฮะชุดรวยเศรษฐี นะครับผมก็เลขหนึ่งหางเท่านั้น หนึ่งหางเท่านั้นก็คือเก้าสี่ศูนย์แต่ถ้าใครอยากเล่น สี่ตัวเอาหกเข้าไปใส่ครับเป็นหกเก้าสี่ศูนย์ ใครจะเอาไปเล่นหวยพวงหวยอะไรหรือหวยชุดอะไรต่างๆนะนะครับผมก็เอาไปจัดเอาใส่หกเข้าไปเลยครับหกเก้าสี่ศูนย์นะครับผมสำหรับสามตัวก็เน้นๆอยู่ที่ตัวนี้เลยครับเก้าสี่ศูนย์นะครับเก้าสี่ศูนย์ นะครับทีนี้ในส่วนของตัวนี้เฮียก็เอามาตัดให้นะครับผมเน้นๆก็จะมีเก้าสี่ สองศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์นะครับผมเน้นเน้นหนักๆอยู่ที่ สี่ศูนย์สำหรับงวดนี้นะฮะสำหรับงวดนี้นะครับผมสี่ศูนย์ อ่านะครับผมมีแค่นี้เองนะครับทีนี้วิ่งรูดอ่ะจริงๆเฮียบอกไปแล้วว่าวันนี้มันเด่นสวยจริงๆจะมีศูนย์กับหกแต่ว่าด้วยว่าถ้าเป็นชุดคัดเนี่ยเฮียพีจะใส่แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับก็จะฟันวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์ เห็นไหมฮะฟันวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์นะครับก็จัดไปถ้าใครชอบตามเนาะแต่วิ่งรูดศูนย์ก็จัดไปนะครับถ้าใครชอบ นะครับผมใครชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ ผ่านได้เลยนะครับผมก็คือให้เป็น guideline แล้วก็แนวทางเท่านั้นเองสำหรับงวดนี้ นะครับผมมันก็คือเป็น guideline เป็นแนวทางให้เผื่อแบบว่าใครไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดีเอาแนวทางไหนดีอะไรไงดีก็ นะดูแนวทางเฮียไปเป็น เป็นเป็น guideline เป็นแนวทางนะครับถ้าแตกถ้าปังถ้ามาเฮียพีก็จะดีใจกับทุกๆคนนะฮะแต่ถ้ากรณีงวดนี้มาไม่ปังไม่อะไรเฮียพีก็ต้องขออภัยถูกไหมฮะแต่ก็คือทำเต็มที่นะแต่แนวทางมันมีทุกๆอย่าง ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับมันมีหลายอย่างเนาะต้องบอกว่าหลายอย่างนะครับหลายอย่าง เดี๋ยวออมสินก็มีเดี๋ยวรอจัดออมสินด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อที่เลขประทัดใครยังไม่เห็นเลขประทัดครับเน้นๆเนาะงวดนี้เฮียพีเน้นเลขประทัดนะงวดนี้เฮียพีเน้นที่เลขประทัดนะครับใครยังไม่ได้จัดเลขประทัด ใครไม่เห็นเลขประทัดอ่ะเตรียมแคปเลขประทัดต่อเลย เตรียมแคปเลขประทัดต่อเลย เตรียมไปเลขประทัดต่อเลยครับ เลขประทัดนะครับผมเลขประทัดนะครับผมเลขประทัดงวดนี้นะครับผมก็จัดไป เลขประทัดเนี่ยนะผมเฮียพีก็จะเน้นเฮียชอบเลยเนี่ยศูนย์หกแปดชอบเลยศูนย์หกแปดเนี่ยคือชอบเลยนะครับผมศูนย์หกแปดเนี่ยคือชอบเลย นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะ สำหรับเนี่ยการวินเล่นเนี่ยไปวินเอาแต่ว่าเฮียพีเน้นอยู่ที่หกแปดกับห้าแปดนะ วินเล่นเอาเลยนะครับผมแต่เฮียพีชอบอยู่ที่ หกแปดกับห้าแปดถึงเขียนไว้ให้ว่าเน้นที่ศูนย์หกแปดแล้วก็หกแปดห้าแปดนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยไปวินเล่นเอาเลขประทัดออกนะฮะวินดีๆคนมีทุนไปวินเอา คนมีทุนไปวินเอานะครับผมเฮียว่าแตกสามตัวเนี่ยสามารถวินเอาได้ตามใจชอบเลยนะฮะมีสิทธิ์แตกนะครับผมงวดก่อนก็แตกสามตัวแตก สองตัวงวดก่อนนู้นก็แตกนะครับผมใครชอบตัวไหนไปวินเอาเลยนะฮะแต่ถ้าเอาตามเน้นๆก็เน้นให้ตามนี้ครับ เน้นให้ตามนี้นะ ไลน์ ไอ ดี นี้นะฮะใครจะเข้าห้อง วี พี แอดไลน์ตามนี้เลย ใครจะเข้าห้อง วี พี แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับผม นะฮะ โปรโมชั่นเข้าห้อง วี พี ตลอดชีพสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท